เราจะมาทำสูตรทางลดน้ำตาลในกระแสเลือดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำว่าเราจะมีส่วนผสมอะไรมั่งนะคะ เดี๋ยวเรามาชื่อสมุนไพรไทยอยู่ริมรั้วนะคะ ซื้อมาเขาก็จะเป็นกำกำแบบนี้นะคะ เราก้านเขาทิ้งไปเลยนะคะเราก็เดี๋ยวเราก็ไปล้างนะคะ เราก็ตัดเตยนะคะเนี่ยค่ะ ก้านเสร็จแล้วนะคะแบบนะคะ มันจะมีเศษดินอยู่เนี่ยติดนะคะ เดี๋ยวเราไปทำความสะอาดกันก่อนนะคะ ใบย่านางของเรานะคะ ให้สะอาดเอามือถูใบของเขาเนี่ย เพราะว่ามันจะมีเศษฝุ่น ก็ล้างเศษดินเศษอะไรเราออกอีกทีนึงให้เกลี้ยงๆค่ะ หั่นให้มันสั้นนะคะ ก็จับอย่างนี้นะคะ เราก็หั่นลงไปเลยนะคะ โบโบกนะคะ แล้วก็ใบเตยนะคะ ใส่ในโหลของเรานะคะ พอเต็มโถนี้แล้วนะคะ ใส่น้ำเศษหนึ่งส่วนสี่ของโถนะคะ ก็ปั่นเลยนะคะ แค่แค่นี้เราพอแล้วนะคะ น้ำใส่กระชอนของเราเลยนะคะ ให้เขากรองไปเรื่อยๆนะคะ เสร็จแล้วนะคะ มันสูตรนี้นะคะ ก็สมุนไพรสามชนิดนี้นะคะ มารวมกันนะคะบำรุงหัวใจด้วยนะคะ แล้วก็แก้ช้ำในแก้แพ้ฟองเสร็จแล้วก็จะเตรียมขวดแก้วที่เราฆ่าเชื้อนะคะให้นะตัวใบยะนางเนี่ยทานต่างน้ำไปเลยนะ มันจะช่วยลดน้ำตาลในกระแสเลือดทำให้เลือดเราไหลเวียนดีสำหรับคนที่เป็นเบาหวานและคนที่ไม่เป็นเบาหวานก็ยิ่งดีขึ้นอีกทำให้ผิวพรรณเขาสดใสด้วย ชอบสาระดีๆ ฝากติดตามเพจทานหวาน